สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุกูสุคนนะครับ ผมพอพอกับบ่าวนอนนาชาแนลคำคำคืนคืนยังสินะครับคำคืนนี้ทำงานวนไปพี่น้องอยู่ออฟฟิศมื้อนี้ก็พยาบาลถ่ายงานนะครับ ผมแล้วก็บ่าวนอนนาก็ต้องมาแพ็คของนะครับ พอดีมื้อนี้บอสใหญ่บ่าวนอนนามานะครับมื้อนี้ก็บ่าวนอนนาก็มากับสาวเพชรนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศรอบๆการทำงานในค่ำคืนนี้เนาะครับ ผมไปไปเบิ่งบรรยากาศ สนุกสนานแล้วก็เป็นแบบครอบครัวเฮาเนาะครับเนาะ
เยอะจริงจริงเยอะจริงจริงเยอะน้องเจ็ดเดือนเจ็ดกิโล
เฮ้ย
เอ็นดูช่วงผมมาค่ะ
เหลียวเบิ่งแล้ว <laughs> บ่ได้เหลียวเบิ่งจักเที่ย
ไหนคะ ไหนคะ ไหนคะ
ยัง
ไหนคะ ถ้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆรูปเก่าๆนะคะแพรเป็นคนที่ไม่อ้วนหรอกบ่อ้วน แต่ว่าจะเป็นคนที่สันใหญ่
อืม
มีหน้าท้อง หน้าท้องย้วย ยื่นอ่าแล้วก็เป็นคนที่ เขาเอิ้นว่าอหย่างล่ะเซลลูไลท์เออไขมัน
บีบไปสิบีบไปสิ บีบไปสิบีบไปสิ
เพราะว่าเป็นคนที่มากินสามชั้นเป็นคนที่มากินหมูกระทะที่มีหมูติดมันจังซี่นะพี่น้อง เพราะว่ามันหอมมันอร่อยชอบ แต่เป็นคนมากินทุเรียน อืม แต่ว่าขอเสียของแพ้วๆคือว่า ไม่ขี้เป็นคนทายยากขี้ยากพี่น้องนี่อย่างมันท่าอย่างน่ะ
อะไรก็ได้
ล้างสั่ง
สีกันยา
เดี๋ยวเหรอ
เบิ่ง
ท่าไหน
ตื่นจากของในกระจกนี่หัวสูง
เบิ่งอีพ่อหยัง
ท่าไหน
หึ
บ่แม่นซื้อกระจกซื้อกล้องครับ
ป๊าป๊าทำอะไรป๊าป๊าทำอะไร
สนใจค่ะ add ไลน์เลยนะคะ
ป๊าป๊าทำอะไร
แต่ผู้ใด add ไลน์บ่เป็นกะพิมพ์เข้ามาสนใจเดี๋ยวตัวแทนทักหา
เอ๊ะ หนอนมาหน่อย
อืม
วาย
หนอนน้อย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 
ใครที่เป็นตัวแทนอยู่ตอนนี้ ใครที่เป็นตัวแทนอยู่ตอนนี้สต็อกของก็มีราคาพิเศษให้นะคะ
หนอนน้อย
ภายในเดือนนี้
เอาบอกตัวแทนหรือยัง
หนอนน้อยใคร
บอกแล้วค่ะ
หนอนน้อยใคร
ตัวแทนนะคะใครที่เป็นตัวแทนอยู่ตอนนี้แพรวมีราคาพิเศษให้นะคะ
ของใครเนี่ยหึ อืม อืม
แพรวมีส่วนลดให้
อืม
ใครที่เป็นอยู่ตอนนี้เด้อใครที่มีบัตรตัวแทนแล้วนะตอนนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ที่สต็อกของอยู่ตลอด
ใครอะ
อ่า
มีรางวัลพิเศษไหมเนี่ย
ใคร
เฮ้ยคุณพ่อมีรางวัลพิเศษไหมมา
หมื่นอ่าหมื่นหมื่นกล่องทองบาทหนึ่ง
ปาดหมื่นกล่องน่ะ
แล้วก็ ถ้าเปิดบินหนึ่งกล่องไอ้พันกล่องก็ได้ทองวงหนึ่งของฉันหนักเป็นยังไง
ก็เลิศแท้ของคุณแม่ยังไม่ยังไม่ได้มีแบบเซตระบบนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองปรึกษากับทีมงานก่อนนะคะ ว่าเขาควรที่จะแบบว่า
ที่ไหนที่บานาน่า
เราทำอะไรเรามีแผนใช่ไหมเรามี planning อืม
หมื่นเศร้าอันที่ได้สุดแต่เศร้าเขามาส่งแค่อีกหมื่นสามพันกล่อง
เอาท่าได้ไหม
ฮะ
บาทเนียนมาส่งแต่ตีหาเลยไม่ตื่นตีหาคนที่มาไล่สด
ว่าได้ท่าแป้งเป็นเบิร์ดมือนี่
เจ้าก็มาตัว
ฮะ
เมื่อสิมาไล่สดเขาเอาแฟนมาส่งอีกมีหนุ่มใหม่บัตรที่ไหน
เอา
ได้อยู่
ก็ส่งคนมานี่ตัว
เบอร์ไหนนี่
อีกอีกหมื่นกว่ากล่อง
เบอร์สองมานี่
กลับบ้านมาเต้มาหาไหวปลาล่ำ
ก็คนมานี่ดิล่ะอันเก่า
เดี๋ยวห้องห้องสองห้องสอง
ห้องข้างๆ เคลียร์เลยเคลียร์อันนั้นเพื่อนเพื่อนถือหากันเลยหรือว่ามันออกมาเลยไปทางไหนเบิด
ใครที่เป็นตัวแทนอยู่ตอนนี้นะคะมีบัตรตัวแทนแล้วตอนนี้คือใครจะสต็อกของเรามีราคาพิเศษให้นะคะ
ไปแตงเบิด
มีส่วนลดให้อย่างที่แจ้งตัวแทนไปในไลน์นะคะอืม
กินอยู่จ้า
กินอยู่ค่ะ
พรุ่งนี้รอชมคอนเทนต์
เรื่องปวด เรื่องปวดบิด
ปิ้งหนู
ไม่ปวดบิดเลยค่ะ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าถ่ายบ่อยไปนิดหลังๆเลยกินวัน
ปิ้งหนู ปิ้งหนูมืออน เออเบาหน้าหาหนูให้เลยมาชวนไม่มีหนูมาชวน
ใช่ค่ะ
มี
กินวันเว้นวันได้เลยถ่ายปกติดีมากๆ
ให้ในมือน โอเคบอ
เดี๋ยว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 พยายามคิดกดให้
ค่ะอันนี้คือ อันนี้คือรีวิวแบบแบบบ่อวยได้พี่น้อง
จะตัวพี่ เฮ้ย
อันนี้เพิ่นบอกว่ากินอยู่ค่ะเรื่องปวดบิดไม่ปวดบิดเลย
จะคน
แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าถ่ายบ่อยไปนิดหลังๆเลยกิน
เฮ็ดหนูบ่
อะไรก่อน
วัน
เฮ็ดหนูบ่
เว้น
เอาเดี๋ยวคนเห็ดไอ้เขาเป็นคนปิ้งตัว
วันเว้นวัน อืม
อืม
วันเว้นสองวันอันนี้คืออันดับแรกอยากให้กินต่อเนื่อง 10วันต่อเนื่อง
ก้อย ก้อยใส่บักม่วง ก้อยใส่บักม่วง
10ถึง15 วันต่อเนื่อง
บ่
แต่หลังจากนั้นคือแล้วแล้วแต่ว่าจะกินวันเว้นวันหรือจะกินทุกวันคือแล้วคือแล้วแต่หรือว่าบางคนว่า
บ่กินบ่ บ่กินคือเก่า บ่เฮ็ดก้อยกระป๋อม
คือ
ระบบขับถ่ายดีแล้วอ่า
ก้อยกระป๋อมกินบ่เออเฮ็ดคือกันกับก้อย
ไม่กินต่อก็ไม่เป็นไร อาจจะซื้อไว้
ไอ้
ในฟันหึ
เป็น
กระป๋อมก็อึด
หึ
เป็นเขาเรียกว่า
ป้าแจ๋วไปไหนเนี่ย
หมายถึงเอา
มันไม่ใช่ กิน
กำกำดิล่ะ
ธาตุอ่อนจะทายดี
กำกำ
นะคะ
กำดูดู
ถ้าผู้ใดทานแข็งแพ้วข้าวนี่ก็จะทายมือละสองสามเทือ
ถ้าผู้ใดหามแข็งยังไง
อืม
หามแข็ง
เฮ้ย
อันน้ำแข็งกินกาแฟแพ้วข้าว
ได้ยังไง ขายและบ่นี้
อ่า
อืม
ยังยังยังไม่เปิดกินแล้วดีมากบ้านขาดไม่ได้เลยเพิ่งซื้อสิบกล่องที่ขอบคุณค่ะบางคนถ้าถ้ากินอยู่ประจำกันแนะนำเปิดบินดีกว่าจะได้
บ้านน่ากินแล้วรับ ฉันกินแล้วมันดีอยู่
สองให้ก่อนนะเด้อบ่มีกิน
ราคาส่งราคาพิเศษนะคะ
หึ
อิหยัง
จะได้ราคาส่งราคาพิเศษ
หึหึ
กินลองไว้ตรงนี้แหละอ๋ออ๋อไปอ่านอะไร
ถามข้าวอะไรสุดกันไทยงานต่อ
กินอยู่ค่ะขอบคุณนะคะ ก็คือดียังไงนะคะดีท็อกแพรวพราวดียังไงช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ
เจติกมาอยู่ เจติกก็ยังโมโหเลยก็เป็นเจติกว่ะ
อันดับแรกเลยคือเน้นๆซอยในเรื่องของการขับถ่าย
เจติกมาแพ็คของเราเลย
นั่นเดี๋ยวแพ็กไว้เอง
ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย การขับถ่ายเป็นเวลาดีๆแบบใดพี่น้อง
มือจะเปิดแป้ง
การขับถ่าย
สิได้สิได้ไปนี่อยู่
ถ้าเราไม่ขับถ่ายเลย
โอ้แป้ง
สามวันหรือสิบวันหรือหนึ่ง
เอา
แป้งนะ
สิได้ไป
อาทิตย์
ฮะ
แป้งนะ
หนึ่ง
แป้งเจ้าใส่หยัง
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าวันคิดเบิ่งว่าเขากิน
ศูนย์บวกสี่มีอยู่
ไอ้
จัดมาไม่ได้ตามมาหรอ
มือหนึ่งนี่เขากินหยังแน่
เออก็
เรากินอะไรบ้าง
ก็บ่เกิน 2A ดอก 2A กับ
นะคะ อ่า
0บวก 4
ถ้าซื้อบัตรเข้าไปในเพจซื้อบัตรนะ
บ่แม่นศูนย์
หลายอยู่
คะซื้อบัตรที่แพ้วแช่ให้
บวกสี่หลายอยู่
หึ
อยู่เด้อแพ้วแช่ให้นั่นในหนาเพจอยู่นะคะ
นี่เด้ นี่เด้นี่
คือว่าสิเปิดแป้งสิมีอยู่
นี่เด้นี่
มือหนึงเขากินหยังไปแน่พี่น้อง
กล่องน่ะ หมายถึงกล่องอันนี้เปิด
แป้ง
เปิดบินสิบกล่องขึ้นไปค่ะ add ไลน์ข้างล่างเลยจ้ะสิบกล่องสิบกล่องขึ้นไป
แป้งไม่อยู่ แต่ว่าของเขาหลาย
อ้าวเป็นเด็ก
อ่าเฮากินหยังแน่พี่น้อง แต่ละมื้อถ้าเฮาบ่ทายสองมื้ออาจ
มีแต่เบอร์หยัง
เบอร์สองที่ไหนเดี๋ยวมึงก่อน
สะสมไปแล้ว สองมื้อที่เฮากินลงไปบ่ขี้บ่ทายอ่า
มาลังเดียวมันบ่
กูเบอร์กระตูละ
ลำไส้เฮาก็สิสะสมของเสียของเน่าเหม็นอยู่ในลำไส้สามมื้อบ่ขี้เอาสะสมอีกสี่มื้อบ่อีกสะสมอีก
มันมาตลาด
เชื้อโรคต่างๆกระจายสู่ร่างกายเฮ็ดให้เป็นเชื้อเฮ็ดให้เป็นโรคต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ
อืม บีบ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  บีบเร็วๆบีบเร็ว
90%ของคนที่เป็นโรคเกิดจากการขับถ่าย ไม่เป็นเวลาไม่ถ่ายทุกวันนะคะ และก็ริดสีดวงทวารแน่นอน ถ้าสะสมก็จะเกิดความทายแข็งทายหยาบทายเป็นเลือด อืม
ๆครับ
พ่อสนใจอะไร
ฉันขาวฉันขาวกว่า
กระจิ้มลิ้มจอกหรอ
ฉันขาวกว่าอีเดียว
อุ้ย
เบอร์ที่หลัง
สะอ่อนเนี่ยนะผัวเราผัวขาวหอมกันอ่ะ
ผู้เด็กกับคนหลายเนาะ
อืม
เออตัวแตก
กินดีท้องนะมันจะบ่บ่เหม็น
ฉันกินดีทุกวัน
จะไปกินนะเด้อ
ชูมือนี่เพิ่นกินทุกมือเลยเด้
ชั่วมือนี่บอก
ชูมือนี่ตะกี้น่ะเขาบอกว่าให้กินให้กินเอาตาย
ยางยางมามาหามาหาใส่เฮาอีกเลยโอ้โห
แพ้พา
ลอย
ชูมือนี่อีหลาคือหูเด้อลูก
เปลือกหายเยอะมือนะ
เอาเลยครับเด้อ
นาริตาคือหูเด้อลูกอีหลาหูจักความเนาะ
อะไร ก็เพื่อพ่อเดียว
รอคุณแพรพาแล้วเหรอ
หาทุ่มบ่จังไดบ่บ่ได้เอาจัง
อุ้ย
โอ้กูหาแล้ว
ดีถอกล้างลำไส้สลายพุงลดหน้าท้อง ซอยในการขับถ่ายพี่น้องซอยในการขับถ่าย เปิดบิลสิบกล่องขึ้นไปค่ะ กล่องเล็กก็ได้กล่องใหญ่ก็ได้แล้วแต่เลย
แต่ก็เดิม
บบ่ได้กำหนดว่า คุณต้องเปิดใหญ่สิบเล็กสิบนะ ไม่ค่ะให้ที่เปิดหน่อยก็ได้ให้ที่เปิดใหญ่ก็ได้นะคะ
มันโควิดนะ
ฮะ
แล้วแต่
สิ้นเดือนจองเพิ่นจองโปรไว้สิ้นเดือนจั่งสิโอน
บางคนก็เอาหน่อยหาเอาใหญ่หา
บ่แม่นเฮาเฮาก็จะไปญี่ปุ่น
คละกันก็ได้นะคะ
เฮาก็จะไป
สำหรับ อ่าตัวแทนที่เปิดบิลนะคะ
เมื่อไหร่
บ่น่าสองอาทิตย์มั้ง
สนใจสอบถาม ได้เลยนะคะ ตัวแทนในของเรากับมีอ่าตัวแทนรายใหญ่
ก็บอกของห้องในกษัตริย์อีก ไป
อ่า
สาม
หอดสองสามหนึ่งเด้
ตัวแทนหลัก
อะไร
สองกันเลย
dealer นะคะ
โอ้ยครับ
บาทนี้
ติดต่อสอบถามได้เลย
มาเปิดกลุ่ม
น้องนาริตาจ๋า
เตรียมไว้สอบกันเลยแบบเขาไปนี่เลยเขาไปทำ
วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ ตัวแทนจำหน่าย
เท่าไหร่ตีกล่องเท่าไหร่
พร้อมกล่องพิมพ์ตัวแทนนะพร้อมเอาบัตรตัวแทนให้พอ
ตีกล่องเท่าไหร่
สิบกล่อง add ไลน์มาเลยค่ะ เดี๋ยวบอกราคาพิเศษนะคะ
ของใครเนี่ย
อืม
อืม เพราะว่า
หืม ของใครเนี่ย
มันจะมี rate ราคาสิบกล่องห้าสิบกล่องหนึ่งร้อยกล่องห้าร้อยกล่องหนึ่งพันกล่องนะคะ
หืม ฟันหนูเกิดแล้วเหรอคะ หืมอันนี้ไปไหน
add ไลน์มาสอบถามได้ผู้ใดอยากเปิดบิลไปขายก็
หืมของใครเนี่ย กระต่ายกระต่ายดำๆใครเนี่ย
สอบถามได้นะคะ
หืม หืมมือใคร ของหนูปะ
ญี่ปุ่นค่ะสิบตลับอยู่ญี่ปุ่นสั่ง
หืม ของหนูปะ
อืม อ๋อ
นี่มีหางด้วยนี่มีหาง
เห็นไลน์แอดอยู่
มีหาง
อ่าสามร้อยห้าสิบ
หาง
กาแฟก็ไปส่งญี่ปุ่นมื้อนี้
บาทกล่องเล็กขนาดทดลองใครสั่งวันนี้
กระต่ายมีหางด้วยจับ
ตั้งได้บาท
ไปญี่ปุ่น
สามร้อย
ไหนครับ
ตั้งได้บาท
บาท
สิบกล่อง
สะสม
สั่งสามกล่องได้กล่องละ
อุ้ย
ค่าส่งพันสี่
สามร้อยบาทส่งฟรี
โอนบ่เสีย
แบบโอนนะจ๊ะ
ฮะ
โอนอะไร
อิหยังเอาโอนเขาเจ้า
อีอีแหละ
โอเมน
อีเนี่ย
ส่งฟรียอด
อี
ผู้ใดคนหลักเจ้าบอกญี่ปุ่นน่ะต้องฝรั่ง
โอนนะคะ
หืม
อีติ
ติ๊ก
ไม่โอนเขาในบริษัทบริษัทเข้ากับส
ไอตี
บอกว่าโอนเข้าบริษัทหลาเพราะว่าเจ้าบ่ให้อันบ่ให้
อีกแล้ว
อะไรก็ได้ใจไปตายนอกก็บ่ว่า
หวานหวานเป็นไงหวานนี่ไป
พุงยุบผิวพรรณดี
มันมีอยู่นิดนึงอยู่ด้วย
ระบบขับถ่ายดี พี่น้องคะพุงยุบหุ่นสวยผิวสวยห่างไกลโรค ที่สำคัญคือระบบขับถ่ายดีสุขภาพดี
เครื่องบินบ่นี่
พี่น้องขับไขมันออกดี ขี้ดี อืมขี้ดีหุ่นก็ดี
หักแล้วเหรอ
ว่าแต่ว่าอยู่เนาะ
นี่นะพี่น้อง
เครื่องบินเครื่องบิน มันเป็นเครื่องบิน
รู้แม่จุ๊บแม่ลูก ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
พ่อเฮ็ดแบบ
เฮ้ยไปยังไงกับตัวเองมาจูบกันจูบอีกจูบอีกจูบอีก
ตัวตาย
หนู
เอาอุ้มอุ้มแฟนคลับเบิ้งคุณครูตาแล้วเรียกกลับบ้าน
พ่อแต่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 แต
กลับอะไรเนี่ยบ่ได้เดี๋ยวเอาเอาไปเฮดโชว์จะสรุป
่ อะอันนั้นก็ได้ อันนั้นก็ได้ยังก็เฮ้
บอมันเนี่ยบ่ได้ยัง
โมเมนต์ละมองหาเดาได้ละอ่าที่ละบัดโมเมนต์ละมองหาเดาโอ้ยไม่จะไหนก็บ่
มืออื่นมืออื่นมืออื่น
มืออื่นมันบ่
คุณครูไรข่าวโรงเรียนมืออื่นนี่
เออ
ท่านจะแต่งงานท่านจะแต่งงานไรสุดบันมืออื่นนี่จัดโปรได้
เอากันนะว้ายคักกันเนาะ
เอ้ยถือกันคัก
ยื้ย
สองสองเนี้ยสองเนี้ยแล้ว
หนึ่งจองจำเอาเปล่าครับ
โอ้ย โอ้ย
ยื้ยยังแม่
ตายจริงๆเลยว่ามันอยู่
นี่
หึ
นี่ถึงผมกันได้ตึงตึงตึง
โอ้ยจ้ะ
ตึงตึง
โอ้ยจ้ะ
ตึงตึง
โอ้ยจ้ะ
เห็นละโงก
ตึง จงสวยเนาะจงสวยเนาะ
จองจำ
ตึง
เฮ้ยเสียงนี่เนาะที่หนึ่งหืมอายงยุงช้องเหลี่ยมระบอกแขวคันแขวว่า
อืม
เออคันแขวมัน
ตัดผมคือแม่ตัดผม
โอ้ยเพื่อนเด็กนะ
เฮ็ดหายิ้มหนึ่งสองชับ
พี่ใหญ่นี่แกซื้อประจำเนาะพี่ใหญ่
เด้อดังเด้อ
เด้อนางดึก
ตึงตึงตาลิตาก็สู้ตายเลย อืมอืมฮึด
ชู้ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผมไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ